วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจวันนี้ก็จะพามาดูการบริหารการจัดการน้ำในการทำเกษตรช่วงฤดูแล้งนะครับ ว่าเราต้อง เตรียมการยังไงนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ หน้าแล้งนะครับ กว่าจะถึงหน้าฝนก็ประมาณอีก สามสี่ เดือนนะครับ เราก็ต้องวางแผนนะครับในการทำเกษตร น้ำ ของเกษตรวันหยุดภานุเริ่ม ลดลงแล้วนะครับ ฝั่งทางนี้ก็แห้งไปแล้วนะฮะ น้ำก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักนะครับในการทำเกษตร ชมเข้ามาหนึ่งท่านแล้วนะครับ วันนี้เพื่อนๆสมาชิกก็ ถามเยอะนะครับในการทำเกษตร สิ่งสำคัญก็คือเรื่องน้ำนะครับ เรื่องน้ำในการบริหารการจัดการน้ำ เราต้องวางแผนให้ดีนะครับ ในอนาคตอาจจะเกิดการ แย่งน้ำกันนะครับในการทำเกษตร เพราะว่า คนก็ทำเยอะนะครับ เกี่ยวกับโคกหนองนานะครับ เราต้องวางแผนเรื่องน้ำให้ดีนะครับ ถ้าจะสังเกตได้ว่านะครับ รอบๆสวนของเกษตรวันหยุดภานุนี้ ก็มี เพื่อนๆเกษตรนะครับ ขุด ลอกคลอง นะครับ ทำเป็นโคกหนองนากันรอบด้านนะครับ บางท่านก็โชคดีนะครับ มีแหล่งน้ำ ใกล้ๆเป็นของตัวเอง แล้วก็เจาะบาดาลก็ได้น้ำนะครับ ส่วนปัญหาของ เกษตรวันหยุดภานุก็คือน้ำเจาะบาดาลแล้วน้ำเค็มนะครับ น้ำเค็ม เห็นว่าน้ำลดลงเยอะนะครับ นี่ก็เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ วันนี้ก็มาคุยเรื่องบริหารการจัดการน้ำนะครับ บริหารการจัดการน้ำในการทำเกษตรนะครับ นี่ก็เป็น หอยเชอรี่สีทองนะครับ ช่างหอย น้ำลดลงเยอะนะครับ หอยขมเราก็ ช่วงนี้ กระแสตอบรับก็ดีมากนะครับ แต่ว่าหอยโตไม่ทันนะครับ หอยโตไม่ทัน ปัญหาเรื่องน้ำนะครับ เรื่องใหญ่นะครับ ปกติน้ำเราจะเสมอขอบนะครับ เราก็จะปั๊มน้ำขึ้นมาใส่ ฝากไว้นะครับกับเพื่อนๆที่ ทำเกษตรนะครับ เพื่อน ต้องบริหารการจัดการน้ำให้ดีนะครับ วางแผนให้น้ำเรา ถึงฤดูแล้งให้ได้นะครับ บ่อนี้ก็ตากบ่อไว้นะครับ เพราะว่าน้ำหมดนะครับ น้ำหมดยังหาน้ำเติมยังไม่ได้นะครับ รับชมมาสองท่านนะครับ พาชมสวนครับตอนเช้าก่อนไปทำงานนะครับ การทำเกษตรเราต้องวางแผนเรื่องน้ำให้ดีนะครับ เรื่องน้ำ น้ำผิวดินน้ำใต้ดินนะครับ ปีนี้ถือว่าน้ำแห้งเร็วนะครับ น้ำลดลงเร็วมากนะครับ น้ำลดลง ถุงหอยขมแล้วก็ปล่อยลงในน้ำแล้วนะครับ เพราะว่ากลัวน้ำแห้งนะครับ กลัวน้ำแห้ง กลัวหอยตายนะครับ สังเกตเห็น อันนี้ก็เป็นลูกหอยขมนะครับ ลูกหอยขม พันธุ์เกษตรนะครับ อยู่ในถุงเราก็ปล่อยออกหมดแล้วนะครับ อยู่ในถุงเห็นไหมครับ เพราะว่าน้ำลดลงเยอะนะครับ น้ำลดลงเยอะเราก็ต้องปล่อยหอยออก กลัวหอยตายนะครับ วางแผน นี่เป็นหอยขมทั้งหมดนะครับ เนี่ยอยู่ขอบขอบน้ำนะครับ พื้นที่ไหนที่น้ำไม่ค่อยมีนะครับ เราก็ต้องวางแผนพืชที่เราจะปลูกนะครับ ต้องไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะครับ เช่นมะพร้าวน้ำหอมอย่างนี้นะครับ ไผ่ครับผม กล้วยนี้ก็ต้องใช้น้ำเยอะนะครับ กล้วยต้องใช้น้ำเยอะ มะพร้าวเราก็เริ่มออกผลแล้วนะครับ นี่เกษตรวันหยุดภานุก็ฝากฝากเพื่อนๆหัวใจเกษตรนะครับ ในการทำเกษตรต้องวางแผนบริหารการจัดการน้ำให้ดีนะครับ มีรับชมมาสองท่านแล้วนะ <laughs> วันนี้เช้านิดหนึ่งนะครับ หอยในกระชังก็มีปัญหาเรื่องน้ำเหมือนกันนะครับ น้ำเราลดลงนะครับ เราก็ต้องปล่อยหอยออกนะครับปีนี้ก็จะประสบปัญหากันเรื่องน้ำนะครับ น้ำแล้งนะครับ ฤดูแล้งมาเร็วนะฮะ น้ำหมดเร็วนะ ปกติเดือนเมษาพฤษภานี้น้ำเรายังเยอะอยู่นะครับ วันนี้ไม่มีที่สูบน้ำเข้ามาแล้วนะครับ น้ำก็จะแห้งลงไปเรื่อยๆนะครับ ภานุก็ขนหอยลงในน้ำเลยนะครับ ปล่อยหอยลงไว้ในน้ำ เพราะว่ากระชังเรา มันตื้นเขินแล้วนะครับ ตื้นเขินแล้วเห็นไหมครับ กระชังจะถึงดินแล้ว น้ำก็จะหมดแล้วนะครับ น้ำก็จะหมดแล้ว ปกติจะเห็น นะครับ ที่เป็นขอบน้ำอยู่ตรงกระชังนะครับ ขอบน้ำ ด้านบนก็ปล่อยลงมาหมดแล้วนะครับ ที่อยู่ในบ่อซีเมนต์นะครับ เพราะว่า เราไม่มีน้ำนะครับ ก็ต้องปล่อยหอยลงมาไว้ ในบ่อดินนะครับ มะพร้าวก็เริ่ม ออกลูกแล้วนะครับ ติดจั่นออกผลนะฮะ เช้านี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิก นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจงานเกษตรนะครับ ก็ฝากเรื่องการบริหารการจัดการน้ำนะครับ ช่วงนี้ที่เราขับรถผ่านไปหลายๆพื้นที่นะครับ ก็มีการขุดโคกหนองนานะครับ แต่ปัญหาก็คือยังไม่มีน้ำนะครับ บางท่านก็เจาะบาดาลแล้วก็ ใช้โซลาร์เซลล์เติมน้ำลงในผิวดินนะครับ กว่าจะเต็มนะครับ กว่าจะเต็มกว่าจะได้ทำการเกษตรต้นไม้เรา ก็ต้อง ใช้น้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักในการทำเกษตรนะครับ บริหารการจัดการน้ำให้ดีนะครับ วางแผน ก่อนที่จะ ลงมือทำนะครับ น้ำต้องมาก่อนนะครับ เกษตรวันหยุดภานุก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ